สวัสดีครับอยู่กับมิตซูซุปเปอร์โปรนะครับ
และโจค่ะมิสเตอร์ MP ค่ะ
วันนี้นะครับเราอยู่กับรถแต่งหล่อสุดเข้มกันอีกหนึ่งคันนะครับ
ใช่แล้วค่ะ กับตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวท็อปเลยนะคะ เป็นตัวที่ขายดีเพราะว่าได้รับความคุ้มค่ามากๆ กับ Mitsubishi Attrage ค่ะ Smart CVT ค่ะ
ก็คือโมเดลล่าสุด 2024 นะครับ แล้ววันนี้มาเป็นสีดำเข้มๆด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเป็นสีดำนี้นะครับ ราคารถรุ่นนี้จะอยู่ที่ 584,000 นั่นเองนะครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็โปรโมชั่นพิเศษสำหรับคันนี้นะ ลูกค้าไม่ต้องใช้เงินเลย เพราะว่าเป็นโปรโมชั่นฟรีดาวน์ค่ะ
โอ้โหนะครับฟรีดาวน์กันเลยนะครับ แล้วก็ผ่อนสบายๆแค่เพียง 7,100 กว่าบาทเท่านั้นเองด้วยนะครับ
ว้าว ได้ออปชั่นคุ้มขนาดนี้แล้วก็ไม่ต้องเสียเงินดาวน์แต่ว่าตกแต่งไปสวยฉ่ำทั้งคัน เดี๋ยวเราพาชมกันค่ะว่าเราแถมอะไรกันบ้างค่ะ สำหรับการตกแต่งความสวยงามให้ทางด้านหน้าสำหรับรุ่น Attrage Smart แบบนี้นะคะ ด้านหน้าเราก็เติมด้วยโลโก้ตกแต่งฝากระโปรงหน้าสวยๆแบบนี้เลยค่ะ คันนี้เลือกเป็นคำว่า Attrage แต่ลูกค้าสามารถเลือกอักษรเองได้ด้วยนะคะ และมี2สีให้เลือกก็คือสีโครเมียมแบบนี้ หรือว่าสีเทาดำก็ได้ค่ะ เลือกรับเป็นสีโครเมียมให้ตัดกับตัวรถที่เป็นสีดำนะคะ เพิ่มมิติให้กับตัวรถเนาะ กระจังด้านหน้าเป็นสีดำเมทัลลิกคลิปด้วยสีแดงเป็นเอกลักษณ์ของตัว Smart ที่เป็นรุ่นท็อปของเรา มาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบนี้นะคะ มีไฟ daylight ให้ด้วยสวยๆเลยนะคะ เป็น LED แสงขาวแบบนี้ มากับระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติด้วยนะคะ ถ้าเข้าที่มืดนะคะ ไฟก็จะติดให้เองอัตโนมัติ เราสามารถเซตค่า auto ไว้ได้ค่ะ มีไฟตัดหมอกให้พร้อมแล้วก็แถมสเกิร์ตรอบคันนะคะ คันนี้เราแถมสเกิร์ตให้ลูกค้าเลือกรับเป็นไรเดอร์ ไรเดอร์เนี่ยจะมีชิ้นงานที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่ขึ้นมา แล้วก็มีไฟ daylight ให้ชัดเจนสวยๆแบบนี้นะคะ ชิ้นงานนะเป็นสีดำเมทัลลิกเข้ากับสีรถมากๆ ขลิบด้วยสีแดงให้ดูสปอร์ต มีสัญลักษณ์ไรเดอร์ด้านหน้าให้ด้วยนะคะ และในเซ็ตของเราเนี่ยแถมสปอยเลอร์หลังให้ด้วย
สำหรับล้อของตัว Attrage Smart จะให้มาเป็นล้อแม็กขนาด 15 นิ้วนะครับ แล้วก็มาเป็นสี two-tone แบบนี้เลย คือเป็นสีเงินตัดกับสีดำเข้มกันให้แบบนี้นะครับ มีความแข็งแรงที่สูงมากๆนะครับ และมาพร้อมยางคุณภาพเกรด A นะครับ ตัวนี้ยางตัวนี้ให้มาเป็นของโยโกฮาม่าด้วยครับ ไซส์ยางจะอยู่ที่ 185 55 R15 นะครับ ก็ใส่ได้พอดี ระบบเบรกนะครับ ไม่ว่า ABS EBD และ BA ก็คือมีมาให้ครบในตัวนี้แล้วด้วยนะครับ นอกจากนี้นะครับการติดฟิล์มนะครับเราติดให้เรียบร้อยแล้วทั้งคัน ลูกค้าสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์เลือกความเข้มของฟิล์มเองได้เลยนะครับกันสาดข้างติดให้ครบแล้วทั้ง 4 บาร์เรียบร้อยนะครับ และรุ่นนี้นะครับก็จะให้กระจกมองข้างแบบพับปรับไฟฟ้า แถมมีไฟเลี้ยวนะครับติดมาด้านข้างแบบนี้ให้ด้วยนะครับและนี่เลยนะครับรุ่นนี้เป็นกุญแจ KOS นะครับหรือ Keyless เราแค่พกกุญแจมาใกล้ๆรถนะครับระยะไม่เกิน 70 เซนเราสามารถล็อกรถและปลดล็อกรถที่ปุ่มด้านข้างตัวนี้ โดยไม่ต้องหยิบกุญแจออกมาจากกระเป๋าเลยก็สามารถทำได้ด้วยนะครับและนี่เลยครับตัวสเกิร์ตด้านข้างจะมีการตกแต่งให้ด้วยของ Rider เช่นกันนะครับก็ยังมีทั้งสีดำนะครับสีดำเข้มมาเลยนะแล้วก็มีตัดเส้นสีแดง ส่วนตัวด้านล่างก็จะเป็นสีดำเฉกเช่นเดียวกับตัวรถให้ด้วยนะครับนี่แล้วก็ข้างบนยังมีการตกแต่งเสาอากาศครีบฉลามเพิ่มความหล่อให้รถขึ้นด้วยนะครับ
ทางด้านหลังนะคะนี่เลยค่ะกับสปอยเลอร์หลังแบบยกสูงแบบนี้นะคะทำให้รถเนี่ยดูสปอร์ตมากขึ้น เรามีให้เลือก2แบบนะคะ ก็เป็นแบบยกสูงแบบนี้ หรือว่าจะเป็นแบบเรียบนะคะ ก็จะแนบไปกับฝากระโปรงรถเลยนะคะ แบบนั้นก็จะได้แบบเรียบหรูดูคลาสสิกไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ด้านหลังนี้ค่ะเขาจะมีกล้องมองภาพขณะถอยหลังจอดให้อยู่แล้วเข้าเกียร์ถอยจอดภาพจะขึ้นที่ตัวจอที่มากับรถให้อัตโนมัติทำให้การถอยจอดเนี่ยเป็นไปได้อย่างง่ายดายแล้วก็ปลอดภัยนั่นเองนะคะไฟท้ายนะคะเป็น LED สวยๆแบบนี้เลยนะคะแล้วก็มีปุ่มสามารถเปิดฝากระโปรงท้ายได้นะคะ ก็จะเปิดได้ 3 แบบก็คือกดจากปุ่มสัญลักษณ์ KOS นี้นะคะ หรือว่าจะเปิดจากด้านในรถ หรือจะ double click ที่กุญแจนะคะ ก็สามารถเปิดได้นะคะ ส่วนทางด้านล่างนี้นะคะ เราแถมให้เป็นตัวสเกิร์ตรอบคันอย่างที่บอกว่าเป็นของ Rider ตัวนี้จะเรียกว่าเป็น V2 นะคะ ก็คือเวอร์ชัน2 จะเป็นท่อเหลี่ยมค่ะ ตัวท่อเหลี่ยมของเขานะคะ ก็จะทำจากโครเมียมทำให้วัสดุเนี่ยดูเงาดูพรีเมียมเรียบหรูมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีสีดำตามตัวรถนะคะ เป็น metallic นะคะ แล้วก็มีการขลิบด้วยสีขาวๆเทาๆนะคะทำให้มีมิติ และก็ยังมีการขลิบสีแดงทำให้ดูสปอร์ตด้วยนะคะ และพื้นที่ในการเก็บของด้านท้ายรถนะคะของเรานี่ กับความจุของพื้นที่เก็บของถึง 450 ลิตรนั่นเองนะคะ ก็สามารถใส่ของได้เต็มที่เลยนะ ข้างล่างนี้ก็จะมีพวกอุปกรณ์ฉุกเฉินให้นะคะ ทั้งปั๊มลมไฟฟ้าน้ำยาปะยางเหล็กลากจูงประแจขันบล็อก ส่วนแม่แรงนะคะ ก็จะอยู่ใต้เบาะฝั่งข้างคนขับนั่นเองนะคะ
ว่าภายในของ Attrage Smart จะให้มาเป็นเบาะหนังสีดำทั้งคันเลยนะครับ มีการตกแต่งขอบด้วยสีเทาขาวๆให้ด้วยนะครับ แล้วพวงมาลัยรุ่นนี้ก็หุ้มหนังตกแต่งมาให้เรียบร้อย และเป็นพวงมาลัย power ไฟฟ้า ที่จะมีมอเตอร์ในการช่วยหมุนพวงมาลัยที่ความเร็วต่ำนะครับ คือถ้าเราจอดนิ่งๆนะครับหรือขับความเร็วไม่สูงมากตัวนี้จะมีมอเตอร์ช่วยทำให้เราไม่ต้องใช้กำลังเยอะ ก็สามารถหมุนพวงมาลัยนี้ได้อย่างง่ายดายนะครับ พร้อมทั้งปุ่มต่างๆที่มาให้แล้วนะครับ ไม่ว่าจะตัว Cruise Control สำหรับล็อกความเร็วเวลาเดินทางไกล ซึ่งสามารถล็อกความเร็วที่ 40 ถึงไม่เกิน 150 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้นะครับ ช่วยเดินทางมาต่างจังหวัดก็ขับได้ง่ายขึ้น มีปุ่ม Multi Function นะครับ เพิ่มความสะดวกสบาย สามารถควบคุมเครื่องเสียงระหว่างขับขี่ด้วยปุ่มตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็นี่เลยนะครับตัวไฟนะครับมีระบบอัตโนมัติ auto เราสามารถตั้งค่า auto ได้เลย เวลาเข้าที่มืดไฟจะติดเองออกที่สว่างก็จะดับให้เองถ้าเรา set auto ตรงนี้ได้ หรืออยากปรับ manual เองก็สามารถปรับตรงนี้ได้เช่นกันนะครับ ไฟตัดหมอกก็เปิดตรงนี้เนาะนี่ครับปุ่ม Push Start นะครับมีมาให้ในรุ่นนี้เลยนะครับทำให้สตาร์ทได้อย่างง่ายดายนะ แล้วก็ยังมีระบบ FCM ก็คือระบบเตือนและชะลอการชนด้านหน้าตรงให้ด้วยนะครับ เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่มากยิ่งขึ้น รวมถึงระบบ traction control ก็มีมาให้ช่วยควบคุมสมดุลรถนะครับเวลารถเกิดมีการเสียสมดุลเวลาเข้าโค้งแรงๆนะครับ จะมีระบบช่วยปรับสมดุลรถอัตโนมัติให้เอง แล้วก็นี่เลยนะครับ กระจกมองหลังรุ่นนี้ให้เป็นแบบตัดแสงอัตโนมัตินะครับ นี่มีปุ่มเปิดปิดระบบอัตโนมัติตรงนี้ได้ เวลามีไฟสูงสาดเข้ามากระจกนี้จะเปลี่ยนสีให้นะครับ ไม่ให้แสงแยงสะท้อนเข้าตาเราและเครื่องเสียงของรุ่นนี้นะครับจะให้มาเป็นจอทัชสกรีนนะครับ
นั่นเองนะครับ
ตัวนี้ก็สามารถเล่นฟังก์ชันต่างๆ ได้ ไม่ว่าจะ FM AM Bluetooth USB และยังสามารถเชื่อมระบบ Apple CarPlay หรือ Android Auto ได้ด้วยนะครับ และก็แน่นอนนะครับ เชื่อมกับกล้องหลังที่มากับตัวรถเลย เวลาเข้าเกียร์ถอยหลังจะมีภาพขึ้นจอพร้อมสเกลถอยจอดโชว์ให้ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ระบบแอร์รุ่นนี้จะเป็นระบบอัตโนมัตินะครับ เราสามารถเซตอุณหภูมิทิ้งไว้ได้เลยนะ พอตั้ง auto ปุ๊บทุกอย่างเขาทำงานเหมือนแอร์บ้านเลยเขาจัดการเองอัตโนมัตินะครับ พอถึงความเย็นก็ตัดลงมาให้เองด้วยนะครับ สะดวกมาก แล้วก็ยังมีระบบ Auto Start and Go ซึ่งจะช่วยเรื่องของการควบคุมค่าไอเสียที่ออกจากรถเราด้วยนะครับ และเกียร์นะครับรุ่นนี้ก็ต้องมาพร้อมเกียร์ CVT นะครับ ซึ่งสามารถปรับเปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนิ่มนวลนะครับ และยังใช้ได้หลายโหมด ไม่ว่าโหมดสปอร์ตสำหรับเร่งแซงหรือโหมด low สำหรับขึ้นเขาลงเขา และคันนี้ก็ยังพิเศษด้วยการตกแต่งไฟส่องเท้านะครับ ซึ่งลูกค้าสามารถเลือกสีเองได้ คันนี้ก็เลือกมาเป็นสีฟ้าให้แบบนี้สวยๆเลยนะครับ
พื้นที่นั่งผู้โดยสารของรถ Attrage นะคะ ก็ถือว่ากว้างขวางนั่งสบายนะคะ นั่งได้เต็มที่ 3 ที่นั่งมี belt ให้ครบ 3 ตำแหน่งเลย รองรับการติดตั้งเบาะเด็กเขามีจุด ISOFIX ให้ด้วยนะคะ กรณีแค่นั่งแค่ 2 คนตรงกลางนี้นำมาเป็นที่เท้าแขนวางแขนที่วางแก้วน้ำได้ ถือว่านั่งสบายเลยนะคะ เพราะว่าอย่างโจก็สูงประมาณ 172 เซนติเมตรนะคะ นี่พื้นที่ขาพื้นที่ศีรษะก็ยังเหลืออยู่เลยนะคะ ถือว่าดีมากเลยนะคะ นอกจากนี้นะก็ยังมีนี่จุดมือจับนะคะ โหนให้นะคะ ก็มีให้ครบทุกที่นั่งยกเว้นฝั่งคนขับนั่นเองค่ะ
และขุมกำลังเครื่องยนต์ของรถรุ่นนี้ก็คือเครื่อง 1,200 ซีซี 3 สูบ 78 แรงม้าของเราเนี่ยเองนะครับ
ใช่แล้วค่ะ มาทำงานร่วมกันกับเกียร์ CVT ทำให้การ change เกียร์ไหลลื่นนุ่มนวลไม่สะดุด และยังประหยัดน้ำมันได้สูงสุด 23.3 กิโลลิตรเลยนะคะ
แล้วก็ยังรองรับน้ำมันได้หลากหลายประเภทด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแก๊สโซฮอล์91 แก๊สโซฮอล์95 หรือแม้แต่ E20 ก็ยังสามารถใช้กับรถเราได้ด้วยนะครับ
โอ้ คุ้มค่าขนาดนี้ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะ เรายังมีฟรีแถมให้นะคะกับ service package 5 ปีเต็มฟรีทั้งคูปองค่าแรงแล้วก็เคมีภัณฑ์ในการเปลี่ยนถ่ายเข้าเช็คระยะให้ตลอด 5 ปีแสนโลนี้เลยค่ะ
และยังสามารถใช้ได้กับทุกศูนย์บริการทั่วประเทศด้วยนะครับคันนี้และพอมีแพ็กเกจตัวนี้นะครับสิ่งที่ได้เพิ่มอีกอย่างหนึ่งก็คือบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง ซึ่งจะฟรีให้ถึง 5 ปีเลยนะครับ
ใช่แล้วถ้าลูกค้าไม่ได้รับแพ็กเกจนี้นะ มันจะฟรีแค่ปีเดียวนะคะ ปกติเนาะแต่เนี้ยเราฟรีให้ถึง 5 ปีเลยทำให้ลูกค้าเนี่ยปลอดกังวลนะคะใน 5 ปีนี้สบายเลยค่ะ
โอ้โหคุ้มค่าสุดๆจริงๆเลยนะครับแต่ความคุ้มค่าก็ยังมีมากกว่านั้นนะครับสำหรับคันนี้ก็คือลูกค้าไม่ต้องมาเองด้วยครับเราจะเอารถไปส่งให้ถึงที่กันเลยนะครับ
ใช่แล้วสำหรับน้องคันนี้นะ ก็จะไปส่งให้ถึงที่ระยอง เรามีตุ๊กตาน้องหมานะคะ แล้วก็มีของที่ระลึกมอบให้ เตรียมไปพบลูกค้ากันค่ะ
ไปกันเลยครับ